พี่น้องมาซอยสาวเฉิมเนี่ยฝนตกน้ำปุ่นอ่ะฟ้าห้องฟ้ามาหอดบ้านเขายังบ่มีเม็ดฝนก็เลยว่าสิตัดหน่อไม้กันพอดีสิต้มหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งเนี่ยบัดเนี่ยเต็มกอเสียจังไดดี รอบนี้บ่ต่ำกว่าห้าหกโหลแน่นอนเนี่ยค่าแหนงหน่อไม้นะพี่น้องมึงดูตัดไปมือใดน่ะเถอะมือใดเนาะมือแม่ไก่มาน่ะย้อนให้เราน่ะมึงดู สิฮอดยามฝนบัดสะดอกคือกินฝนบ่ได้พี่น้องฝนมามือเดียวมือนั่นนี่เนี่ยมาเบิ่งเนี่ยปุ่นน่ะ อืม
หน่อกำลังงามต้มเนาะ
อืมงามอีหลีดอก ดูเนี่ยพี่น้อง
ทำนี่งามเลย
ยืดขึ้นก็นี่บ่ได้ดิเนี่ยอันนี้ก็ยืดขึ้นก็นี่มันสิบ่งาม อืมไปหาหน่อไม้จากมือกับบอกมันน่ะ เบิ่งหาหน่อไม้ก็เสียดายเฮ็ดนี่ติล่ะเนาะ
เฮ็ดนี่ไปเสียดายคนหลาย
อืม <laughs> นายอุดมเราอยากพาเสริมไปหาหน่อไม้เราเสริมคิดอยากเสียดายเฮ็ดปะเนี่ย ตัดอันนี้เกียตามเกียนออกไปน้ำเด้อพี่น้องเห็นปะถ้ามาเขาเกียนออกไปน้ำ มันสั่นมันก็ขี่กันไปเรื่อยๆ ว่ามีหม่องสิออกไปเนี่ยค่ะผู้น่ะ
อืม
งามกระดอกกระเดือเอาอยู่บ่เนี่ยบำ
นี่นะเนาะนี่ เอาไปก่อนบ่
ไปก้อนเนาะ
เออเอาซุ้มนี้ก่อน
เพราะว่าเนาะสั่นหลายมันก็บ่มีแนวกิน อันนี้ก็ตัดทิมนะค่ะตัดทิมออกมาเถอะหนากับซ้ำนี่ดิเนี่ย หม่องสิใหญ่ก็ใหญ่อยู่ อืม นี่มาทายไกลๆเลยเด้อเธอ อืม ตัดน้ำมันไปไปต้มตัวขั้นลายเขาก็ขายแต่ว่ากินดีให้ที่หลังย้ำต้มสุกเลยน่ะเนาะเขาน่ะ อยู่กับหน่อไม้ก็ไม่ได้เปิดหน่อไม้เด้พี่น้องไม่ได้เบื่อหน่อไม้เลยเด้อค่ะมักถึงหามักถึงกิน
แซ่บเหมือนเก่าครับ
ไอ้เงี้ยนี่กินหน่อไม้ดี ผู้น่ะมาเอาเนี่ยผู้น่ะอ๋อเสมกันอยู่กับพองกัน นี่สิขึ้นมา แม่แล้วว่าเราย่านขึ้นบ่ได้อยุดอกสนานี่นะ ตอนเนี้ยก็
หน้าฝน
หน้าฝนมาเนี่ยหาเบิ้งข่อยบ่เชื่อว่ามันจะขึ้นบ่ได้เด้อหน่อไม้ แทงเอาแทงเอา บ่เชื่อว่าหน่อไม้สิแทงขึ้นมาบ่ได้เนี่ยกำลังงามนี่เนาะ อืม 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 อืมเอาไปนี่ก้อนเนาะบำเนาะเดี๋ยวเขาไปเข้าไปในกอก็เหยียดได้
เอาซิ
อืม อืม
นอนไปใช่บ่
อืม
นอนไปก่อนมานอน
ข่อยมากนอใหญ่ มีสองนออยู่เออข่อยจะต้มอยู่พอดีละ ซุปนอใหญ่ข่อยจะเคี่ยนข่อยจะซุปข่อยอยากพูดน่ะอีกนอหนึ่งอยู่นี่เห็นอยู่นี่ไง นอใหญ่ ซุปนี้ก็เพิ่นสิบ่แข็งแรงปานใดเพิ่นอาจจะแบบว่าถือมีดเฮาตอนเฮาปาดนะ เนาะ ตามไหมเนี่ย น้ำตาถึงตัดไปน้ำเนี่ยพี่เถอะเถอะให้พี่น้องไปเบิ่งน้ำแน่นน่ะ
เต็มกอไปเลย
ตอนซ้อนกระดอกกระเดือเนี่ย
เสียน้อยใหญ่ๆอีกครับอืม
อืม นอนหน่อยๆเสียเขาปาดทิมมึงดูพุ่นน่ะโอ้อ้อมแบงนั่นดูบ่ำแล้วก็มาตัด
พุ่นอ่ะโอ้
อ้อมไปพี่น้อง
เป็นไดอ้อมกออยู่น้องอ่ะ
ออกกระเดือกกระเดือเนาะ
งามงามพุ่นอ่ะ
เนียน
จุดทดอยู่ครับ
ออกคักออกแน่ คือฝนมือนั่นล่ะ
อืม นะพี่น้องมาตัดน้ำกันพุ่นเต็มกอนี่แน่นอนสนี่เนี่ยงาม
คือฝนมือนั้นล่ะ ย้อนนะโอ้มีนอเสียมกันอีกเด้อ แม่เนี่ยแม่เราย่านนั่นสิล่ะเนี่ยฮอดหน้าแล้งมาแล้วสิโอ้ยฮอดหน้าฝนมาแล้วย่านนอซ้ำนี่ แล้วเสริมมามันก็สิอันนั้นขึ้นอีกอยู่เนาะ
ตาม
ค่อยรีขึ้นเอา แสงมันบ่ได้ตั้งแต่ที่ว่าเฮาเอาใบเพิ่นออกเนี่ย เพราะว่ากล้องเสริมมันก็บ่ดีเด้พี่น้องโทรศัพท์รุ่นเก่าเนาะ แล้วสิไปหาซื้อรุ่นใหม่มาไว้อยู่ดอกบ่ว่าหยังติ แต่มันใส่ใส่ไหมบ่ได้เสริมบ่มีไหมเด้เสียงดังๆก็สิได้เว้าเสียงดังย้อนว่าเจ้าของว่าเจ้าของบ่มีไหม บ่มีไหมนั่นเฮ็ดเสียตั้งแต่ขาวไปออกงานพุ่นแล้วก็บ่ได้ซื้อเลย ผู้ใดเก็บได้บุญ อยู่ถิ่ม ว่าเจ้าของใส่ถือเอาส่งซื้อแนวอยู่แนวกินแล้วสิลืมอยู่ร้านค้าเพิ่นพุ่นล่ะ อืออันนี้หักออกไปน้ำเด้อค่ะเพราะซั่นมันก็หกเอาไปกินมันก็กินบ่ได้ดอกแต่ว่าหักออกไปพร้อม นี่ ต่อหนึ่ง อ้อเอาเบิ่งต่อนี่บัดนี้ซอยนะ
ตัว
น้อง เอาจังไดเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อมาผีแม่นเบิดเลย
เออเออมึงดูเนี่ย ก็ต้องปาดออกเอา เพราะซั่นมันเกิดแซมกันแบบนี้ตลอดนอบ่อันหนึ่งกับบ่ใหญ่ เดี๋ยวผู้เป็นดูบอกบ่มันก็ได้กินแนวแซ่บแล้วหน่อยๆ ถ้าจะไปหาเบิ้งผักขี้เหล็ก อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าถึงนี่ก็สิได้ตื้มกันไปเอาบ้านแม่ตู้น้ำ สิมาแกงผักขี้เหล็กค่ะเพราะว่า อัน เฮ็ดแนวกิน ซื้อหนังมาไว้หลายๆกัน
ใช่ดอกผักบัวมั้ย
อืมก็แซ่บ
ดอกผักบัวเสียบดิ
เป็นขี้เหล็กแซ่บอยู่กันใส่ดอกผักบัวนะ เฮ้ยเห็นปะ นี่มาเบิ่งตรงนี้
เห็นอยู่เถอะ
เดี๋ยวจะพาไปเอาหมองเก่งๆ
อืมเต็มก็ทด
อืม อืม จะแบบ
ซ้ำนี่ก็ต้มไปเห็นเถอะเนี่ย
ใจนี่อยากเฮ็ดหลายอย่าง บ่รู้ว่าสิต้มได้บ่แต่ว่าตัดออกไปก่อนทุกนี่ข่อยพาอีโต้ปาดออกเบิดเดี่ยวมึงดู เป็นปีเอามาล่ะ ถ้าอยากกินก็กินต้มไปรดพี่น้อง ดีบ่ดีคันเตาเสริมต้มใส่หม้อไงเตาเสริมสิบ่ซ่อมซำนะมื้อนี้นะ
ฮ้อนๆเนาะ
อือฮ้อนๆแล้วก็ต้มแล้วค่อยอันนั้น ที่แรกบอกว่าจะโทรบอกอ้ายเรามาเอานะเราอยู่บ้านนายหีบ่มันบ้านเนาะค่ายบกหวานหรือนายหี บ้านนายหีปุ่นน่ะ มาบ้านบ่พูดละมื้อนี่ เพิ่นก็เบิ่งคลิปเฮาเพิ่นก็อยากกินหน่อไม้สดๆก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะไปซื้อไสเนาะมัน สดๆกะ คิดฮอดแต่บ้านสาวเสริมแม้กระทั่งเฮาไปบ้านพี่น้องเฮาบอกมื้อนั้นน่ะบ่
นี่นอนหนึ่ง แม่นนี่นอนหนึ่ง
อยู่นะอันปงอีกแล้วบ่ว่าสิขี่รถไปขออันหน่อไม้มาแกงอยู่ซั่นเพิ่นก็เลยคิดใส่แต่บ้านเฮาเด้ สาวเสริม
อืม
อยู่แต่กับหน่อไม้
หนองงามเลย
งามนี่ซั่นนี่ มันก็ใส่มีอยู่
เอาเลยตัดออกเลย
เอาแล้วอืม อืม
ขึ้น
พอต้มอยู่ดิเนี่ย พอไปเห็นเลย
เงียบดิ
อืม อืม โอ้ย เดี๋ยวพาอีโตมานำแบบนี้ขอสิบ่บ้านบ่
อืมหน่องามนี่
อืม นั่น ตัดซอยกันคันบ่ตัดมันก็บ่ ออกทำได้ก็เสริมกับไปตัดเลย เสริมกับเฮ็ดเวียกอยู่น้ำบ้านนี่แล้วก็ไปหาเฮ็ด ตัดหน่อไม้อยู่นี่แหละเนาะค่ะ บุดเนี่ยก็เฮ็ดของซอยแม่ ของเขาก็ขายไปเรื่อยๆเด้เขาบ่ได้เป็นขายออนไลน์แบบ หนักๆปานนั้น พี่น้องตั้งมาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆ เป็นปลาเป็นปลาแดกก็ได้ค่ะ โอ้งามนี่ทุกนี่ หอมเด้เนาะ นี่มึงดูขนาดตัดออกมือนั่นนี่ ง่ายขึ้นเร็วบุดเดียวมันโป่งเร็วจังมา
สนุกมือมา
ลกได้อยู่แต่ว่าต้องลกอันจำ ขันจับเล็บของแสงมา ออกมาเป็นน้ำแบบนี้หก โอ้เต็มกระตาละ หาหมองไฟมาอีกกัน อืม น่ะ
เต็มยังเบิดอีกพุ่นย้ายไปพุ่นครับอีก
อืมไม่ได้หมดก่อยังไงเด้
อันนี้ก็ฮ้อนไป
นี่ก็ลีถิ่นไปน้ำค่ะพี่น้อง ไม่ได้เอาไปต้มไปยังตรงไหนดูเนี่ยซุมลีออกไม่ได้เลยอ๋อพาอีโตมา อืม อืม ก้านเกินเพิ่นกะเน่าขากันอยู่นี่แหละ
อืม อ้อมมาพุ่น
อืมตัดทิ้ง แล้วมันนี่กะ นอได้ต้มได้แน่เพราะกินเลนเขากะเอาไปต้มลงหม้อไว้ อืม ผมบ่เอากะหากิน นะฉันอยากได้พาอีโตนี่บ่ำ เพื่ออันพาอีโตมาฟันออกเด็กมีนอจึงว่าถือฝนน่ะดู นอเด้ว่าแม่นแหนงเด้แต่ว่ามันอันนอซ้ำนี่แหละย้ำนี่ เดี๋ยวมาฟันซ้ำนี่ออกนะคะ อืม เห็นปะ
เห็น
อืม ไม่ได้มืดหรอกค่ะแต่บ้านย่านบัดกล้องมันวืบวาบวืบวาบไปพูดน่ะ
นะ
สอนเนาะ
เต็มเต็มแล้วครับไม่เหลืออีกอยู่ครับไป
อืม ไปเด้อน้ำใหม่เนาะ อืม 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 ต้มได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่พอดีต้มแล้วก็จะมาดึงซ้ำนี่
นี่ดิคุณมานี่ไหมเนี่ยเธอนี่
พาอีโต
ฮะ
พาอีโตมาฟันก็สิได้มีดก็สิเสีย
นี่ดิอืมต่อสิ
มันบ่รวมนออยู่ไหน ปาดให้แม่ใกล้ต้องหลายละมือนั่น มันก็เป็นลำดับไปเนาะ สั่นลายเขาก็บ่เอาละมันบ่มีแนวกิน กินกิน กินกินกิน อืม พอไปต้มได้เขาก็ไปต้มใส่หม้อไว้ กินได้ก็กินบ่ได้ก็บ่กิน ฟันออกบ่หมดเนี่ย
ไป
งามเด้บัดเนี่ยนี่นะคือเงานี่หมดเนี่ยอย่าลืมเอาไผ่ตัวมาฟันออกได้บ่ำ ฟันออกรวดพอดีเพิ่นปงไหมสมจังสี่คันแบบเขาบ่ฟันออกออกเทื่อหน้ากันน้อยๆสนิทนี่นะ มันกับบ่งาม ฟันออกเทื่อหน้าได้สำนีหมดบ่
อืมงามเลย
จบเกมสวยมากเลย อืม อืม อืมอืม อืม อ้าวงามเด้ เนี่ยสำนีหมดเส้นนะ ตอนนี้
มึงไปมัดขายมึงทำนี่
อืม มันก็พอดีกิน
แล้วมาไปหา
ผู้บนกินก็ได้ ผู้บนกินก็กินบ่มีผู้ใดตีเลยแหละน้ำมันเนี่ยมันหอมจืดเหลวหอม ผู้ลางคนก็ว่ากินแล้วบ่ปวดขาเด้ บางอันมันปวดขาอยู่
อิสานยัง
การเนี่ยก็ใช้ยาหน้าเห็น
สันประดงบ่ปวดขา
มันแหละมันพิษเป็นดงหันละผู้ลางคนกิน
แต่ยายมาขอซื้อพันธุ์อยู่นี่ขอตอนนี้ยายเนี่ยดิ
มันมีอยู่ วันมันมีอยู่สั่นมันมีพี่น้องเพิ่นบอกตอนไว้นั่นเด้มันบ่สั่นน่ะมันบ่ใหญ่เฮาเออเว้าแล้วฟ้าวตัดหน่อไม้กัน สิบ่ซ่อมเพราะว่าสิไปปลูกหน่อไม้ดอก คันเอาไว้หั่นน่ะตายแน่ๆ แล้วค่อยสิไปดังไฟต้มพร้อมเห็ดขมกับขี้เหล็กอ้อมาต้มหลายอย่างเลยเฮามีเต่าจักหน่วยเนี่ยบัง มื้อนี้ เฮาสิได้ต้มขี้เหล็ก ต้มมันหยังก็ เห็ดขมบดเดียวนึงดอกอะ งามเด้ สวยจังเลย แอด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  เจ้าของบ้านเพิ่น อืม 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 นี่ละ เขาก็จกก็สบายใจขึ้น คันเขาบ่เอาลงเลยกะ โอ้ตกไปหาคนสำนอนนึง เขาก็ญาติอยู่เด้ ก่อไผ่ ก่อไผ่กับหมูได้นอใหญ่อยู่ได้นอนึงนี่กับนอนี่ล่ะ
อืม
ถ้าจะไปปอกกันยังก็
หอมงามเลยเนาะ
เอาไปลืมเห็น
บ่หุ่นมา
ลืมเห็น น่ะ ใบเพิ่นนั่นปิดหลายอ่ะ นี่นะ โอ้ฮัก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 โอ้ยโอ้ยลืม มาเอาแล้วกับก่อไผ่นี่ประวัติกัน ประวัติเกือบนิ้วครับโอ
นี่นี่นี่
้มือเนี่ย ยังการเอ้ยเอ้ยออกจากนี่ดิเนี่ยออกมาย้ำแต่คือบ่เห็น หรือว่ามันออกมาจากนอกกันเนี่ยเนาะ
แน่นอนกันเลยสิคน
อืม เอ้ยกันนี่เนี่ยถือฝนเนี่ยพี่น้อง เออฝนได้น้อยไงเขาจะได้ซุปน้ำไหม้ ใส่อย่าพี่น้องเอ้ย ซุปสองสามนอเลือกเอาอยู่ในหันอีกเติมอีกอ้าว หน่อใหญ่มากเลย เอาดอกเพิ่นมีน้อยใหญ่ประชุมกันละสิเอาปะเนี่ย รอบหน้าก็ให้เพิ่นใหญ่พร้อมกันอีก
นี่กำลังเกิดมาเห็นบ่นี่เนาะเห็นบ่นี่แม่น
อืมนะกำลังนอออกหลาย อืม อืม พอละพูดนะ พอแล้วพี่น้อง หลายละไปเบิ่งก่อลุ่มปะ เบ้าบาปเพิ่นเด้อก่อนี่ก็เลยเผลอมีอยู่ งาม นองามพร้อม ก่อน้องสาวอันนี้น่ะ อันนี้ก่อก่อนั่นก่อย่า <laughs> อันนี้น้องสาว น้องสาวลายังบ้านได้ออกดูคือมูเพราะว่าน้องสลายอยู่โน้น น้องสลายสิออกย้ำฝน พุ่นเอาพี่อีกกันทางออกมือนั่นดินี่เด้อ มันตรงหลันนะรุดเดียว สัญญาฝนเก็บกระดอกกระเดือไปเนาะพี่น้องเนาะหมดแล้วล่ะปะเนี่ยเถอะเอา รอบนี้ด้วยปะเนี่ยอ๋อผลงานหน่อไม้ของเราค่ะพุ่นอ่ะอย่าไปซ่อมลักกะสิต้ม ย่านได้ขายอยู่ดอกเนี่ยพี่น้องต้มหน่อไม้เนี่ยเนาะต้มหน่อไม้ขายแล้วก็ต้มเห็ดขมตัวเขาอ่ะหรือว่าเขาก็ซุปกินน้ำเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเสริมรักกันในหุ่นดำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บ่สวัสดีครับ
เสริมรักพี่น้องนะคะ